สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทางช่องของเรา พาท่านสัญจรมาที่วัดรางกำยาด อำเภอบางเลนนะครับ จังหวัดนครปฐม นะครับนี่ก็คืออุโบสถ นะครับที่ มีความสวยงามอลังการ นะครับ แต่ว่ายังมีอุโบสถหลังเก่าอยู่นะครับท่านผู้ชมครับซึ่งก็ อายุนับร้อยปี นะครับ ก็คือหลังนี้นี่เองนะครับ ซึ่ง ก็มี ความ เก่าแก่ให้เราได้เห็น นะครับ มากมายนะครับนี่ก็คือ ประตูโบสถ์นะครับ มีประตูโบสถ์ที่ เป็นของโบราณนะครับ นะอยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม นะครับประตูก็ โบราณมากนะครับ เราจะเข้าไปชมข้างในนะครับผู้ชมครับ นะครับนี่ก็คือประตูทางเข้า แล้วก็มีพื้นที่ ที่เราเห็นอยู่นะครับมีการ จัดตั้ง สิ่งเคารพบูชา เอาไว้นะครับ อย่างสวยงาม แล้วก็มีผู้แวะ เวียนมานั่งสมาธิภาวนา นะครับอยู่เรื่อยๆนั่นก็คือภายในอุโบสถก็เป็นที่ สำหรับที่จะให้พุทธศาสนิกชน มาทำบุญนะครับตักบาตร พระประจำวันเกิด นะครับ ส่วนข้างบนเพดานนะครับฝ้าเพดาน ก็เป็นของโบราณ นะครับ เป็นของโบราณที่มีอายุ นะครับคงจะนับร้อยปี นะครับที่พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันสร้างกันทำมานะครับทางช่องของเราก็ขอชื่นชมและอนุโมทนา กับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ได้มีศรัทธา สร้างและทำนุบำรุงบวรพุทธศาสนา ให้มีความเจริญรุ่งเรืองมาจนถึง ยุคของพวกเรานะครับ นี่ก็คือพระพุทธรูป พระประธานประจำอุโบสถนะครับที่มีความสวยงาม ทางช่องของเราก็ขอ สวดมนต์ว่า อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับขอ ความศักดิ์สิทธิ์ ของหลวงพ่อพระประธาน ประจำอุโบสถโบราณ แห่งนี้จงปกปักรักษาคุ้มครองให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับปราศจากทุกโศกโรคภัย ขอให้มีโชคดีมีชัยตลอดปีและตลอดไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ